วันนี้เรามาซ่อมมอเตอร์ไซค์กันที่ร้านพี่น้อยนะคะ อยู่ที่เชียงใหม่ใกล้ๆบ้าน ไปกันเลยค่ะ มอเตอร์ไซค์สนิมขึ้นซี่ล้อ มีหัวเหล็ก นิดนึงลูกค้าเยอะเลย วันนี้วันที่2นะคะที่มาซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็เอามอเตอร์ไซค์มาให้พี่เขาเปลี่ยนล้อนะคะ แล้วก็พูดคุยกับ พี่น้อยนะคะเป็นเจ้าของ อู่นะคะ ได้ความรู้ไปเยอะเลย ขอบคุณมากๆค่ะ เอาล้อเข้า ไอ้เครื่องมือนี่เขาเรียกอะไรอะพี่
ที่งัดยาง
อ๋อที่งัดยาง
งัดยาง
พูดถึงมีอู่ก็ อุปกรณ์ครบก็ งบประมาณใช้ได้เลยนะ แต่ละอย่างมันก็มีราคาเนอะพี่เหล็กอะ ต้องมีพร้อมมีครบทุกอย่าง
ครับผม
นี่คือวิธีการเปลี่ยนล้อจักรยานล้อหน้า ล้อมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่จักรยาน ใส่ล้อใหม่แล้วก็พร้อมลุยนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปขอบคุณมากค่ะ